คนราศีมังกรเฮ้ยคนราศีมังกรเนี่ยพิเศษอย่างเนื้อคนราศีมังกรนะ
พ่นไฟได้
ใช่ใช่
นะ ทำตัวเป็นแม่ทำตัวเป็นแม่
อะ
แต่ต้องมีโบ๊ะบ๊ะบ้าง
ราศีมังกรที่ผ่านมานะมันเหมือนจะดีแล้วว่า3 ปีมาที่ผ่านมาเลยนะเฮ้ยแต่มันยังไม่ใช่เว้ยแต่เที่ยวเนี้ยโอ้โห
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ราศีมังกรคือดาวเสาร์บอกว่าเป็นดาวที่เจ้าเรือนราศีมังกรมีดาวเสาร์ความทุกข์ความโศกความเศร้าไฟสุมขอนตอนนี้คนราศีมังกรน่ะจะเริ่มทำอะไรจริงๆจังสู่ประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าคนราศีมังกรเนี่ยเพียงแต่รออีกนิดเดียวมันจะเริ่มต้นแล้วหลังวันที่15 16 17ตอนนี้อะไรคนราศีมังกรเจรจาการค้าเจรจาตกลงกับใครให้ลองใจเย็นๆแป๊บหนึ่งหรือแม้จะเรื่องดีลงานดีลสัญญาในการเปลี่ยนแปลงหลักฐานความมั่นคงเดี๋ยวประมาณสักปลายเดือนนี้เดี๋ยวจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วคนราศีมังกรเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรเป็นราศีที่ปังนะ
อือ
แล้วก็คนราศีมังกรเนี่ยเขาเรียกว่า อ่ะมีดาวจันทร์อาจจะได้มีคู่ใหม่ก็ได้เคยทุกมาสมมติเคยทุกครอบครัว
อือ ครับ
3 4 5 ปีนี้ฉันทุกเรื่องครอบครัวฉันทุกเรื่องหลักฐานความมั่นคงบ้านช่องห้องหออนาคตการงานเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
ฮะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ให้สละของเก่าทิ้ง เริ่มต้นอันใหม่ดีกว่าของเก่าๆอย่าไปเอา
อืม
ของเก่าๆอ่ะมันบูดมันเน่าแล้วอย่าไปเอา <laughs> เอาของใหม่ๆ
อ่า
เริ่มต้นชีวิตใหม่มองไปข้างหน้าแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของราศีมังกรราศีมังกรเป็นราศีที่มีอนาคตมากเป็นราศีที่จะมีความมั่นคงเป็นราศีที่จะตั้งหลักปักฐานในชีวิตได้ตอนนี้
แต่ว่าต้องสละของเก่าให้ได้ก่อน
ถู
สละอดีตพูดหมายถึงว่าอะไรที่ฝังใจไว้
ก สละอดีตสละอดีต ใช่
เราไม่ได้พูดถึงสิ่งมีชีวิตจะสิ่งมีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดีแต่เหตุการณ์หรือว่างานเก่าๆอะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ได้หมดได้หมดได้หมด
อ่าโอเค
เพราะมันเกี่ยวกับหลักฐานความมั่นคงบ้านช่องห้องหอหรืออนาคตของตัวเองไปทำบุญพวกลงศพ
ไงนะ ทำบุญลงศพโอเค
เพราะดาวเสาร์มันเป็นดาวภัยอาเพศเนาะมาทับมันโดนถึงกระดูกกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ปวดต้นขาน่องขา
อ่า อือฮึนี่เริ่มตึงคือตึงอยู่ตลอดแสดงว่า
คนราศีมังกร
อันนี้ไม่มังกรด้วยแต่ก็ปวดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่แล้วพออันนี้ต้องไปทำบุญลงศพแน่ๆเลยแล้วจะดี
สงสัยต้องไปละ อือฮึ ครับ ฮะ
เอาสัก2 ชุดเนาะเอาสัก2 ชุดช่วงเนี้ย15 มกราเนี่ยค่อยไปทำไม่เกิน30 วันจะดีมากเลย
โอเคให้ไปภายในเดือนนี้พูดง่ายๆโอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับ